ค่ะพี่น้องคะมาพบพ้อกับยายสิทธิ์แปดหลอดอีกคือเก่านะคะมื้อนี้ค่ะยายสิทธิ์สินำเรื่องราวของหมอลำอีกคณะหนึ่งค่ะที่ถือได้ว่ามีชื่อเสียงระดับต้นๆนะคะ ของเมืองไทยของเฮาค่ะพี่น้องค่ะนั่นก็คือวงระเบียบวาทศิลป์ค่ะพี่น้อง ระเบียบวาทศิลป์ค่ะช่วงนี้นะคะก็เป็น ช่วง ปิดฤดูกาลของหมอลำหลายๆคณะนะคะเกือบทุกคณะคนละค่ะช่วงนี้เป็นช่วงปิดฤดูกาลนะคะเพราะว่ามันก็เป็นหน้าฟ้าหน้าฝนนะคะมันก็จะเป็นช่วงปิดฤดูกาลค่ะแต่อีกบ่โดนพี่น้องคะอีกเดือนหนึ่งบ่ถึงสองเดือนก็จะ เริ่มทยอยเปิดวงกันแล้วค่ะสำหรับวงที่ยายสิทธิ์จะเว้าฮอดนะคะนั่นก็คือวงระเบียบค่ะพี่น้องคะเพิ่นจะทำการเปิดวงค่ะเปิดวงในวันที่เจ็ดค่ะพี่น้องค่ะที่บ้านพัก อ่าล้านมุ่นมั่งค่ะที่บ้านพักของระเบียบเองนะคะ คือเปิดวันที่เจ็ด อ่าตุลาค่ะพี่น้องค่ะสำหรับระเบียบวาทศิลป์ นะคะแล้วก็รับงานไปเลยค่ะที่นี่พ่อจะเปิดวงแล้วค่ะวันที่แปดก็แสดงอยู่ที่กรุงเทพนะคะวันที่เก้าค่ะอยู่บึงบึงศรีฐานค่ะมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะสำหรับวงระเบียบค่ะแล้วก็วันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ค่ะอยู่ที่กรุงเทพนะคะพี่น้องค่ะ วันที่สิบห้าค่ะบ้านสว่างตำบลศรีสว่างอำเภอโพนทรายค่ะจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ แล้ววันที่สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบอยู่ที่กรุงเทพนะคะกรุงเทพบันเทิงศิลป์ค่ะพี่น้องค่ะ แล้ววันที่ ยี่สิบเอ็ดค่ะ อ่าคาคาริวิลล่ารีสอร์ทค่ะตำบล อ่าหมูสีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะคะวันที่ยี่สิบสองค่ะอำเภอกบิน จังหวัดปราจีนบุรีนะคะแล้วก็วันที่ยี่สิบสามค่ะ อ่าตำบลเมืองไผ่อำเภออรัญจังหวัดสระแก้วค่ะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าอยู่ที่กรุงเทพนะคะ วันที่ยี่สิบหกค่ะตลาดเจริญศรีอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลอุบลราชธานีนะคะ วันที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ บ้านก้านเหลืองตำบลบักเขียบ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะคะพี่น้องคะแล้ว อันนี้ก็เป็น วันที่ยี่สิบหกค่ะพี่น้องที่โรง โรงเรียนขี้เหล็กเขียวไพรวัน อำเภออุ้มเหมาอำเภอเออตำบลอุ้มเหมาค่ะพี่น้องค่ะอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ วันที่ยี่สิบเก้าค่ะวัดพระธาตุขามแก่นค่ะตำบลขาม บ้านขาม ตำบล บ้านขาม อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นนะคะ วันที่ สามสิบ ค่ะ วัดป่าดอนตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น วันที่ สามสิบเอ็ด บ้านติดต่อ ค่ะ ตำบลนาอาน อำเภอเมือง จังหวัดเลย อันนี้ก็คือคิวงานของระเบียบวาทศิลป์นะคะ ที่พ่อตั้งแต่เริ่มเปิด ฤดูกาลนะคะ เดือนตุลามีงานเขามารั่วๆเลยค่ะพี่น้องคะแล้วสำหรับมื้อนี้นะคะ ซึ่งเป็นวันที่สี่ วันที่สี่สิงหาค่ะพี่น้อง เตรียมตัวไปพบพ้อกับวงระเบียบวาทศิลป์ได้ที่ อ่าโรงเบียร์อมตะนครชลบุรีค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดที่เป็นข้อหมอลำมักมวนมักยาวค่ะ เตรียมแต่แอวหวานๆไปย้อนไปมวนใส่หมอลำระเบียบวาทศิลป์ได้เลยค่ะ คือหมอลำระเบียบวาทศิลป์อ่า Live in Concert ค่ะพี่น้องค่ะ อยู่ที่ โรงเบียร์อมตะนครนะคะ พี่น้องค่ะ นั่นแหละค่ะพี่น้องถือได้ว่า หมอลำ ระเบียบนี่สิบ่เคย บ่เคยว่าตก ตกเทรนไปเลยค่ะพี่น้องที่คิดค้นพัฒนาการอ่าสิ่ง ใหม่ๆเข้ามาแล้ววันที่ห้าพี่น้องคะวันที่ห้านี่ก็เป็นเป็นอีกโมเมนต์หนึ่งเป็นอีก รูปแบบหนึ่งของระเบียบวาทศิลป์ค่ะหลังจากที่ไปแสดงที่อ่าโรงเบียร์อมตะนครแล้วนะคะ วันที่ห้านี่ค่ะพี่น้อง เป็นการ <coughs> เตรียมห่มสบายไปฟังลำอ้าวรูปแบบใหม่อีกเลยค่ะพี่น้องคะณเซ็นทรัลอยุธยา ค่ะพี่น้องงานนี้นะคะกสิได้มีอ่าน้อง น้องต้าวหยองของเฮานะคะ พี่น้องคะแสดงเป็น อ่าท่านเจ้าคุณแล้วก็จะมีศิลปินรับเชิญที่ เรียกได้ว่าหลายคนค่ะพี่น้องต่างกะ อ่าอยากให้น้องต้าวหยองของเฮานะคะ เพิ่นได้แสดงแล้วก็ได้เป็นครู กับน้อง นะเชียร์ อยู่ตลอดค่ะพี่น้องค่ะว่าย่ามใดต้าวหยองยุคลเดชเพิ่นสิได้อ่าแสดง หนังหรือว่าแสดงเพลงเป็น เอ็ม วี เพลง ร่วมกับน้องยูกิไหทองคำอีกค่ะพี่น้อง หลังจากที่อ่าน้อง ต้าวหยองกับน้องยูกิเพิ่นได้แสดง เอ็ม วี เพลงของคุณแม่กินตลานะคะ ของกินตลาพูนลาภนั่นก็คือเพลง อ่ามือแรงเนาะนะคะที่ผ่านมาก็ถือได้ว่าเข้าขาพี่น้องหลายคน เอฟ ซี หลายคนต่างก็ชื่นชอบค่ะ แล้ววันที่ห้านี่ค่ะพี่น้องคะห้ามพลาดค่ะพี่น้องคะไปชมได้ค่ะ ที่อ่า เซ็นทรัลเซ็นเซ็นทรัลนะคะพี่น้องค่ะที่เซ็นทรัลอเจ้าวิ อ่าก็จะมี อ่า สตรีมไลน์นะคะพี่น้องคะเป็น ซื้อบัตรจองตั๋วเข้าไปเบิ่งได้ค่ะพี่น้องคะผู้ใดที่บ่สามารถ ไปเบิ่งได้ด้วยตนเองนะคะพี่น้องค่ะแล้วก็ งานนี้นะคะไปเบิ่งได้เลยว่าน้องยูกิรับบทเป็น แม่หญิงเพ็ญปกาจะย้อนอดีตค่ะพี่น้องกะค่ะกลับไปตามหาความรักครั้งเก่าค่ะที่พลัดพรากกันมาแสนไกลส่วนจะสมหวังหรือไม่นะคะ พี่ๆแม่ๆมาช่วยกันส่งกำลังกำลังใจลุ้นไปกับ ข้าด้วยเถิดอเจ้าค่ะพี่น้องค่ะค่ะนี่ก็คือว่าเป็นอีกรูปแบบหนึ่งของหมอลำระเบียบวาทศิลป์ที่มีหลายรูปแบบค่ะที่ยายสิทธิ์บอกไปแล้วนะคะว่าค่ะเพิ่นพัฒนา พัฒนาการเอ่อเรื่องคิดค้นค้นอ่าเฮ็ดออกมาให้พ่อแม่พี่น้องบ่บ่มีมือเบื่อเลยนะคะพี่น้องแล้วก็ศิลปินมีตั้งแต่ อ่าหน้าตาดีๆค่ะพี่น้องสำหรับวงระเบียบนะคะการโชว์การอะไรทุกสิ่งอย่างค่ะงามหมดค่ะพี่น้อง ค่ะกับฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี คนที่ลุ้นคนที่เชียร์ อยากให้ต้าวหยองยุคนเดชเพิ่นได้แสดงกับน้องยูกิ วันที่ห้านี้นะคะพี่น้องค่ะที่เซ็นทรัลอยุธยารับรองไม่ผิดหวังค่ะเตรียมโตไป โฮมสบายไปฟังล่ำกันได้เลยค่ะพี่น้องค่ะถ้าผู้ใดอ่าบ่สามารถ เข้าไปด้วยตนเองได้ค่ะพี่น้องก็สามารถซื้อบัตรจองตั๋ว ไปรับชมได้เลยเด้อค่ะค่ะสำหรับ มื้อนี้นะคะยายสิทธิ์ก็ขอฝากเรื่องเล่าวดีๆไว้ซ้ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ